PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันนะคะ วันนี้เราจะมาตามรอยเอ่อเส้นทางของเอนไซม์ชนิดพิเศษกันค่ะ ที่แบบว่าเริ่มจากคอมพิวเตอร์เลยนะคะ แล้วก็ไปถึงการผลิตจริงในโรงงานอุตสาหกรรมเลยที่สำคัญคือต้องผ่านมาตรฐานเข้มๆอย่าง จี เอ็ม พี ด้วย
ใช่ครับ มันคือการเชื่อมโยงกันระหว่างเอ่อโลกของการออกแบบในคอมพิวเตอร์กับการผลิตจริง ๆ ในสเกลใหญ่ ๆ นะครับ เพื่อให้ได้เอนไซม์ที่เอ่อทำงานได้ดีจริง ๆ แล้วก็ปลอดภัยด้วยครับผม
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่จุดแรกเลยนะคะ การเลือกเอนไซม์เป้าหมายเนี่ยทำไมขั้นตอนนี้ถึงสำคัญเป็นพิเศษล่ะคะ เหมือนแค่เลือกโจทย์หรือเปล่า
เอ่อจริง ๆ มันสำคัญกว่านั้นเยอะครับ คือถ้าเลือกเป้าหมายไม่ชัดเจน หรือไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกเนี่ย การพัฒนาต่อๆไปมันก็จะเอ่อเหมือนหลงทางได้ง่าย ๆ ครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าอุตสาหกรรมเขาต้องการอะไร เช่น อยากลดอุณหภูมิในกระบวนการ หรืออยากสร้างสารตัวใหม่ที่มีมูลค่าสูงขึ้น แล้วก็ต้องไปดูว่ามีเอนไซม์ธรรมชาติอะไรที่พอจะใกล้เคียงบ้าง แล้วศึกษาอืมกลไกการทำงานของมันให้เข้าใจจริง ๆ ครับ ถึงจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องชัดเจนตั้งแต่แรกเลยเนาะ พอเราได้เป้าหมายแล้ว ขั้นตอนที่ใช้คอมพิวเตอร์มาช่วยสร้างเอนไซม์กลายพันธุ์หรือ mutant enzyme เนี่ย มันเป็นยังไงคะ แล้วที่ว่าใช้ เอ ไอ มาช่วยนี่ อ๋อ มันต่างจากเดิมยังไงบ้างคะ
ครับ หลักๆก็จะมีเอ่อสองแนวทางนะครับ แบบแรกที่เราเรียกว่า rational design อันนี้คือเราใช้ความรู้เรื่องโครงสร้างสามมิติของเอนไซม์เลย มาดูว่า เอ๊ะ ควรจะเปลี่ยนกรดอะมิโนตรงไหนดี ถึงจะทำให้มันทำงานได้ดีขึ้น
อือฮึ
ส่วนอีกแบบที่เอ่อกำลังมาแรงมากๆ ก็คือการใช้ เอ ไอ หรือ Machine Learning อันนี้เข้ามาช่วยทำนายเลยครับว่าการกลายพันธุ์แบบไหนน่าจะได้ผลดี ซึ่งแบบว่ามันช่วยลดการทดลองแบบเดาสุ่มไปได้เยอะมากๆครับ
โห ประหยัดเวลาไปเยอะเลยสิคะ
ใช่ครับ จากที่อาจจะต้องลองเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนๆแบบก็อาจจะเหลือแค่หลักร้อยหรือหลักพันที่แบบมีแววจริง ๆ พอคอมพิวเตอร์ช่วยออกแบบลำดับที่น่าสนใจแล้ว เราค่อยเอาไปสร้างจริงในห้องแลบครับ ด้วยเทคนิคที่เรียกว่า Site Directed Mutagenesis นะครับ เพื่อสร้างเหมือนเป็นห้องสมุดของเอนไซม์กลายพันธุ์ขึ้นมา ในเซลล์เจ้าบ้านหรือ host cell
ห้องสมุดเลยเหรอคะ ฟังดูเยอะมาก แล้วพอเรามีเอนไซม์เป็นพันๆตัวในห้องสมุดเนี่ย เราจะหาตัวที่เก่งที่สุดเจอได้ยังไงคะ เหมือนงมเข็มเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ ตรงนี้เลยต้องใช้เทคนิคที่เรียกว่า High Throughput Screening หรือ เอช ที เอส ครับ คิดภาพง่ายๆ เหมือนเรามีหุ่นยนต์มาช่วยทดสอบเอนไซม์ทีละเยอะๆ พร้อมกันเลย แบบเร็วมากๆ อาจจะดูจากสัญญาณง่ายๆ เช่น สีที่เปลี่ยนไปเพื่อคัดกรองเบื้องต้นก่อน
อ๋อ ให้หุ่นยนต์ช่วยกรองหยาบๆก่อน
ครับผม พอได้ตัวที่เข้าตามาจำนวนไม่มากแล้ว ค่อยเอามาทดสอบคุณสมบัติแบบละเอียดละเอียดอีกที เช่น ดูว่ามันทำงานเร็วแค่ไหน หรือว่ามันเสถียรในสภาวะต่างๆ หรือเปล่า เพื่อให้แน่ใจว่า เออ ตัวนี้แหละดีที่สุดจริง
ค่ะ พอได้ตัวเด็ดจากแลบแล้วจะเอาไปผลิตเยอะๆ ในระดับอุตสาหกรรมเนี่ย การเลือกโรงงานชีวภาพหรือ host cell ก็สำคัญเหมือนกันใช่ไหมคะ เห็นมีทั้งเอ่ออีโคไลยีสต์หรือแม้แต่เซลล์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม พวกนี้มันต่างกันยังไงในการใช้งานจริงคะ
ๆ ต่างกันพอสมควรเลยครับ แต่ละตัวก็มีข้อดีข้อจำกัดต่างกันไป อย่างอีโคไลเนี่ย เออ มันโตเร็วมากๆ ต้นทุนก็ไม่สูง แต่ว่าอาจจะไม่เก่งเรื่องการปรับแต่งโปรตีนหลังผลิตที่ซับซ้อน อย่างเช่นการเติมน้ำตาลหรือ glycosylation
อ๋อ ค่ะ
ส่วนยีสต์ก็เอ่อปลอดภัยกว่า บางสายพันธุ์นี่ถือเป็น GRAS เลย คือปลอดภัยสำหรับอาหาร แล้วก็ปรับแต่งโปรตีนได้ดีขึ้นมาระดับหนึ่ง
GRAS คือ generally recognized as safe ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ส่วนเซลล์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ย อันนี้จะแบบสร้างโปรตีนได้ซับซ้อนเหมือนในร่างกายมนุษย์เลย เหมาะกับพวกยาชีววัตถุมากๆ แต่ข้อเสียคือมันจะโตช้ากว่า แล้วก็เอ่อต้นทุนสูงกว่าพอสมควรครับ
ค่ะ แล้วกระบวนการผลิตจริง ๆ มันมีขั้นตอนหลักๆ ยังไงบ้างคะ
หลักๆ จะมี สอง ส่วนครับ คือ upstream เป็นการเลี้ยงเซลล์ให้ได้ปริมาณมากๆ ในถังหมักหรือ bioreactor ขนาดใหญ่ แล้วก็ส่วน downstream ครับ คือการแยกเอาเอนไซม์ออกมา แล้วก็ทำให้มันบริสุทธิ์ ซึ่งมักจะใช้เทคนิคพวกโครมาโทกราฟีเข้ามาช่วยกรองแยกครับ
อืม ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญมาก ๆ เลย คือ จี เอ็ม พี ค่ะ Good Manufacturing Practice ทำไมมาตรฐานนี้ถึงเป็นหัวใจเลยขาดไม่ได้ โดยเฉพาะกับผลิตภัณฑ์ทางชีวภาพพวกนี้คะ มันทำให้ยุ่งยากขึ้นเฉย ๆ หรือเปล่า
เอ่อไม่ใช่แค่เรื่องความยุ่งยากครับ แต่มันคือหลักประกันคุณภาพและความปลอดภัยที่สำคัญสุดๆ เลยครับ จี เอ็ม พี ไม่ใช่แค่การมาตรวจผลิตภัณฑ์ตอนสุดท้ายนะครับ แต่เป็นการสร้างคุณภาพเข้าไปในทุกๆ ขั้นตอนเลย ตั้งแต่วัตถุดิบ กระบวนการผลิต การควบคุมต่างๆ ไปจนถึงการบรรจุ มันจำเป็นมากๆครับ เพื่อให้มั่นใจว่าผู้บริโภคจะได้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย แล้วก็มีประสิทธิภาพที่สม่ำเสมอทุกล็อตการผลิต
ค่ะ
และที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือ ถ้าไม่มี จี เอ็ม พี เนี่ย ผลิตภัณฑ์พวกยาหรืออาหารที่ใช้เอนไซม์พวกเนี้ยก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้ขายในตลาดสากลส่วนใหญ่เลยครับ มันเหมือนเป็นใบเบิกทาง
อ๋อ เป็นเรื่องการยอมรับในระดับนานาชาติด้วยนี่เอง
ใช่ครับ และ จี เอ็ม พี ยังแยกส่วนของการควบคุมคุณภาพหรือ คิว ซี ที่เน้นตรวจวัดตัวผลิตภัณฑ์ ออกจากการประกันคุณภาพหรือ คิว เอ ที่จะดูทั้งระบบภาพรวม และอีกหัวใจสำคัญของ จี เอ็ม พี ก็คือเรื่องเอกสารครับ ทุกอย่างต้องบันทึกหมด ตามหลักที่ว่าถ้าไม่ได้เขียนไว้ก็เหมือนไม่ได้ทำ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือ เอส โอ พี หรือบันทึกการผลิตแต่ละรุ่นหรือ Batch Records ครับ
ฟังดูเข้มงวดมาก แต่ก็สมเหตุสมผลนะคะ เพื่อความปลอดภัย พอจะมีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆไหมคะว่าเอนไซม์ที่ออกแบบมาเนี่ยมันเข้าไปช่วยในอุตสาหกรรมจริง ๆ ได้ยังไงบ้างคะ
ที่ตัวอย่างที่คลาสสิกมาก ๆ ครับ คือการพัฒนายาเบาหวานตัวหนึ่ง ชื่อซิทาคลิปเทน เดิมเนี่ยกระบวนการสังเคราะห์ทางเคมีมันค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็ได้สารอื่นที่ไม่ต้องการปนมาด้วย เพราะเขาออกแบบเอนไซม์ทรานสามิเนสตัวใหม่ขึ้นมาโดยเฉพาะเนี่ย มันช่วยให้กระบวนการสั้นลงเยอะเลยครับ แล้วก็ได้ตัวยาที่บริสุทธิ์ในรูปแบบที่ออกฤทธิ์ได้ดีมากๆ ลดของเสีย แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วยครับ
โหยเยี่ยมเลยค่ะ ลดขั้นตอนลดของเสียได้ประสิทธิภาพดีขึ้นด้วย
ใช่ครับ ส่วนในอนาคตเนี่ยแนวโน้มที่น่าสนใจก็คือการใช้ เอ ไอ มาช่วยออกแบบเอนไซม์สำหรับปฏิกิริยาใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน หรือเอนไซม์ที่ช่วยย่อยสลายพลาสติก หรือเปลี่ยนพวกชีวมวลพลังงาน อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าจับตามองมากๆครับ
ค่ะ สรุปแล้วการเดินทางของเอนไซม์ตั้งแต่เป็นแค่ไอเดียในคอมพิวเตอร์ จนมาเป็นผลิตภัณฑ์จริง ๆ ในโรงงาน ภายใต้มาตรฐาน จี เอ็ม พี เนี่ย เป็นกระบวนการที่ทั้งซับซ้อน แล้วก็เต็มไปด้วยนวัตกรรมจริง ๆ นะคะ ตั้งแต่การเลือกการออกแบบการทดสอบ การผลิตไปจนถึงการควบคุมคุณภาพเลย
ถูกต้องเลยครับ คือมันเป็นเส้นทางที่ท้าทาย แต่ก็ให้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมากๆ แล้วก็อยากจะฝากให้ลองคิดตามกันไปนะครับว่า ในเมื่อเราเห็นแล้วว่าเทคโนโลยีนี้มันช่วยปรับปรุงการผลิตยาที่มีอยู่ หรือแม้แต่ช่วยแก้ปัญหาอย่างการย่อยพลาสติกได้ ลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าเราสามารถออกแบบเอนไซม์ที่ทำงานได้สมบูรณ์แบบมากๆสำหรับปฏิกิริยาเคมีใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำได้มาก่อนเลย ด้วยเครื่องมือคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีชีวภาพที่เรามีตอนนี้ เอ่อมันจะมีกระบวนการทางอุตสาหกรรมอะไรอีกบ้างที่อาจจะถูกปฏิวัติไปอย่างสิ้นเชิงเลยก็ได้นะครับ